สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับผม
อือหื อ
สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านเนาะนะครับ เช้าวันนี้นะครับผมเราก็เอ่อมารับประทานอาหารนะก่อนที่จะเดินทางไปร่วมงานพญานาคแต่งงานกันนะฮะ FC นะก็ วันนี้นะฮะเราไม่ได้ทำกับข้าวนะฮะ FC เพราะว่าถ้าทำกับข้าวนี่มันมันจะสายเนาะมันจะสวยนะฮะ FC เนาะอ่าเราก็ไปหาซื้ออาหารนะสำเร็จนะมาทานกันเลยนะครับผมนี่อะไรเหรอนี่ยาไอ้ยา
อินเสิร์ตยู
insert โอ้ insert เอา insert ก็ insert นะฮะ FC
อื ม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ
อืม
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งนะครับ
โอ้ เสียงโลอ่ะ
ก็
อืม
ได้เวลาทานมื้อเช้าด้วยกันนะ FC ทานง่ายๆนะเมื่อกี้ก็
เอาเอาจานนั้นมาให้แม่
มีแม่บ้านเนาะไป
แม่เปลี่ยน
ไปตลาดมา
นะพี่น้องก็มาทานข้าวด้วยกัน
เดี๋ยวน้องไอ
นะครับผม
อะไรอีกไหมกัปตัน
ก็เดินทางกัน
อืม
ได้นะครับ
นะทานเสร็จนะเราก็จะเดินทางนะฮะ
กินเลย
น้องไอซื้อข้าวเหนียวจีมาด้วยนะสิ
นะ ใครที่รู้ทางลัดเนาะก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะฮะอ่าตอนนี้อยู่ที่
ข้าวเหนียว โอ้ของผมดูสิไม่ตอมพิเศษให้เลยสิ
เอ่อ กุสุมานเนาะพี่น้องเราจะไปที่มุกดาหารนี่นะ
อืม
ไม่อยากจะวิ่งเข้าเข้าไปทางสกลเนาะอ่าไปทางนี้มันมันไปทางไหนได้นะครับผม
ไปทางนี้ก็ไปทางนี้
อืมเอาเอาช้อนไหมก่อนเลย
อะไร
ไป
มาครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะฮะกินง่าย
แต่งหน้ายังไม่เสร็จ
ๆนะครับผมนะเมื่อคืนนี้ก็กินอาหารสุดหรูเนาะ
มาม่า
นะอืมมาเด้อมาเด้อพี่น้อง
ไหนมา มาเอาน่ะเอาข้าวสวยเหมาะ
บรรเลงครับบรรเลง
เอาเลย
โอ้ซื้อข้าวเหนียวจีมาเลยเหรอ
อ
ใช่อันนี้อันืนี้
ม
มาทาน
มาทานเลยเนาะข้าวเหนียวจีเนาะ
นี่แบบเอาไม่ได้กินเลยเอาไปไหน
มาเจ้าออด
ไหนล่ะ
ออดมาไหนมาปอนเก้าไม่
เดี๋ยวชิมข้าวจีรอนะสิชิมข้าวเหนียวจีรอนะ
ตีนเอาแล้ว ปอนเก้ามาเด้อ
อืมไปไหนอ่ะอาบน้ำเหรอ
ลองท้องในข้าวจีก่อนนะ
อืม
อะไร
นะแซ่บครับพี่น้อง FC เนาะ
อืม
เป็นคน
ยังไม่ได้กินยังแซ่บนะตี
กินแล้ว
ลองกินแล้วเนาะ นี่ก็เป็นถุงขนมนะ
เคยได้ซื้อไปฝากคนอื่นด้วย
แม่ก็ไปเพิ่มเมื่อกี้นะ
ชวนพ่อหรือเปล่า
ถูกไหมเยอะเอา
มาเด้อมาเด้อกินข้าวแต่เช้าครับมื้อนี้ครับพี่น้อง
เอาห่อตาข้าวสวยให้ตูไหม
อืมได้น้องปอนก็ได้
ผมจะบรรเลงนะครับทุกท่าน
อืม
อืม
นะ
สวัสดีครับ FC ทุกท่านเราก็มากินข้าวด้วยกันเนาะนี่นะกับข้าววันนี้ไม่ได้ทำนะ FC ซื้อสำเร็จมาเลยนะ
อืม
ก็มาลุยนะท่านผู้ชม ดูกัปตันกินแล้วกันเนาะ
โอเค
ซูมไปที่ปากกัปตันละ
ไหนอะพี่ออสมา
เอาไหนเอาไหน มันมา
ตอนก็
เอาห่อตาข้าวสวยเลยฮะ
โอ้นิ่มดีเนาะเขาเขาอันนี้เนาะ
อืมข้าวใหม่นิ่มเนาะ
อืม เขาใส่น้ำหลายโพดได้นี่ถ้าใส่น้ำน้อยกว่านี้ก็สิเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลย
อืม เนาะ
อืมแม่ใหญ่ยังบอกอยู่ว่าถ้าใหม่อะใส่น้ำนิดนึง
ลดน้ำนิดนึง
อืมเอาไว้ให้บักเก้ากับไอ้ปอนนู้น
อืม
อืมเอา
แม่ใหญ่คนที่ขายนะบอกว่าใส่น้ำนิดนึงเด้อโอ้ยอยู่เอาอะไรบอก เดี๋ยวจะยื่นให้
น้ำพริกกะปิอยู่ไหน อืมเอามา เอาเนาะพี่น้องมาทานข้าวครับ
อืม
ใครที่ยืนกินก็ ไม่ต้องดูนะฮะ FC เนาะ
ดูเยอะๆเลยมันมันเด่นกว่าเพื่อน
อืม
ตรีน
อืม
ตรีนตรีน
อืมโอเอาตีน
มันไม่กินเหรอ
เอาตีนให้แต่เช้าเลย
นี่ไง
ถ้าเราเอาข้าวเก่ามันก็จะไอ้นี่กว่านี้ อันนี้ข้าวใหม่มันก็
ผสมเดี๋ยวได้ปะ
ได้
อืม อืม นี่
อืมผักมันยั่วมันหน่วยมา
อ๋อปอนกล้าไปไหน
ก่อนอาบน้ำก่อนยังเรียนโทรศัพท์
หัว
อืม
อืมรอกันก่อน
นี่ดิ เขาซื้อกับข้าว
อืมเอาพริกมาให้กันด้วยนะครับแจ๋วอืม
ไงคุณจันไม่พูดเลยเหรอ
พูดกินไม่ทัน
อืม พูดหน่อยนะ บรรยายหน่อย
กัปตันมันถือสูตรไม่พูดนะเนาะกัปตันเนาะ
ครับไม่พูดกินไว
ใช่
อืม
ไหนพูดน้อย
พูดอยู่นิดหน่อย
นายบอกว่าไปทางเก่าไปทางไหน
ไม่รู้
สกล
กัปตันพาไปไหนก็ไป
หืม
ไปไหมสกลเนาะวิ่งไปปะปากปะปากเขาวิ่งเขานาแก
นายมันไม่รู้หรอกมันก็พูดไปอย่างนั้นแหละแล้วแต่พวกเจ้าพาไป ทางเก่าก็ทางบ้านเจ้านั่นแหละ กกอกกกตูมนั่นแหละความหมายของมันน่ะ
ไม่ทางทางเก่าคืออะไรนะที่กัปตันพาไปแล้วนะ
หืม
ทางพงพามา
ที่ยิ
ผมเคยพาไปด้วยเหรอ
นี่น่ะ
ที่ยิงยาววันนั้นอ่ะที่
ไปนู่นเหรอ
อืม
หนักเด้
นั่นแหละยิงยาวๆนะ
ที่เข้าป่าน่ะ
สกุลนาแก
อืม
ทำหัวทำไปเจอทาง
ไม่อยากจะวิ่งเข้าสกลน่ะนะความหมายของมันนะ
ถ้าไปทางไหนก็ทางนั้น
มันอ้อม
FC มากินข้าวด้วยกันนะครับ
ไม่ไหวแล้วเขาตั้งขาเลยเลย
หืมไม่หิว
กัปตัน
พร้อมแล้วอืม
เลยเนาะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเจอกัน
หือ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ FC
ใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ